ชายคนหนึ่งไปปรึกษาหมอ แล้วเล่าว่าเขาใส่ถุงคุมกำเนิดทุกครั้ง เวลามีอะไรกับแฟน แต่ท้ายที่สุดแฟนของเขาก็ท้องอยู่ดี ทั้งๆที่เขาก็ตรวจถุงทุกครั้งว่ามันไม่ได้รั่ว เขางงมาก เขาจึงอยากปรึกษาหมอว่าแฟนเขาจะตั้งครรภ์ได้จากอะไรบ้าง หมอบอกว่าก่อนที่หมอจะตอบ หมอขอถามคุณนะ ถ้ามีนายพรานคนหนึ่งเดินล่าสัตว์อยู่ในป่า แต่พอดีฝนตกหนักมาก จึงได้เอาปืนสะพายแขวนไว้ด้านหลัง แล้วหยิบร่มขึ้นมากาง แต่จู่ๆก็มีเสือโคร่งตัวใหญ่กระโดดมาหน้านายพรานคนนั้น นายพรานตกใจ จึงได้เอาร่มทำเป็นปืน แล้วก็แกล้งยิงขู่ แต่จู่ๆก็มีเสียงปั้ง แล้วเสือโคร่งก็ล้มแน่นิ่งไป คุณคิดว่ามีโอกาสไหมที่ร่มคันนั้นจะทำให้เสือโคร่งทั้งตัวล้มลงไปได้ ชายคนนั้นตอบ โห เป็นไปไม่ได้หรอกหมอ ที่ร่มจะล้มเสือโคร่งได้ ต้องเป็นเสียงปืนจากนายพรานคนอื่นแน่นอน หมอยิ้มจึงได้พูดสวนไปว่า อ้าว คุณก็มีคำตอบอยู่แล้วนี่นะ แล้วจะมาถามหมอหาอะไรล่ะ เรื่องนี้ไม่รู้จะสรุปเป็นแนวคิดยังไงดี นอกจากว่าเราต้องยอมรับความจริงในบางครั้ง แล้วไปต่อในชีวิตให้ได้นะครับ
ใครชอบคลิปแนวนี้สามารถกดติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหามาให้ฟังอีกครับ